เอี่ยมนะมีเส้นซ้อนที่หูเนี่ยผมบอกเลยทุกองค์เก๊หมดเลย
อ่า ที่ใครเล่นเป็นแท้นะครับ แต่ตีเล่นไม่เล่นนะครับ
นี่นี่ฟอสฟอสฟอสสปาร์ค
เออ
เหรียญฟอสสปาร์ค
เอ้ยตีเขาฟอสภาเขาเขาเขาปิดข้อมูลด้วย ด้วยการลงยา
ถูกต้อง ด้วยการลงยากับทองแดงนมดำ
ครับ
เฮ้ยเอ่อทองแดงกระไหลทอง
ครับ
เอาไปชุบเอาไปชุบกระไหลทอง
ครับ
และชุบกระไหลทองเราก็รู้ชุบใหม่ชุบเก่า
ครับ
นี่ไม่ผ่านอันนี้ชุบใหม่
ครับ ไอ้ทุกใหม่เขาทำเหมือนเก่าได้ไหมตี
ไม่ได้
ครับ
เนี่ย เหมือนจะคมนะ
ครับ
แต่พอเห็นของจริงๆปุ๊บรู้เลยว่าผมอะเจองานมาทุกงานแล้ว
อ่า
จะรู้เลย อันเนี้ย
เฮ้ยตีตีตีนี่เหมือนผ่าน
ถูก
แต่ไม่ผ่านยังไง
ไม่ผ่านยังไง ถ้าไปดู